สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนอวิธีการเขียน Signal Flow Diagram นะครับในระบบ นิวแมติก นะครับซึ่งเป็นวิธีลัดนะครับที่ผมใช้เขียนอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อให้ง่ายและรวดเร็วในการเขียนนะครับในการที่เราจะนำ Signal Flow Diagram ตรงนี้นะครับไปออกแบบวงจรนะครับ หลักๆนะครับสิ่งที่เราจะต้องทราบกันก่อนนะครับ หรือเราจะต้องมีก่อนก็คือ Sequence Control นะครับ ตอนนี้ Sequence Control ที่ผมใช้มาเป็น Sequence ตัวอย่างก็คือ Sequence นี้ครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ บวกนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ ลบนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือสูบหนึ่งนะครับ สองจุดศูนย์ ก็คือสูบสองนะครับ Sequence Control นี้นะครับลำดับการทำงานของกระบอกสูบทั้งสองลูกเนี่ยจะต้องทำงานดังนี้ครับ สูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกก่อน เสร็จแล้วสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้า สูบสองเคลื่อนที่ออก และสูบสองเคลื่อนที่เข้าตามลำดับนะครับ นี่คือลำดับการทำงานของ sequence นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่เราจะต้องทราบนะครับ เครื่องหมายบวกเนี่ยหมายความว่า ก้านสูบเกิดการเคลื่อนที่ออกนะครับ ซึ่ง โค้ดเวลาเราเขียนนะครับ เวลาเราเราเขียนในการแทน โค้ดของอุปกรณ์ที่มีผลในการสั่งงานให้ลูกสูบเคลื่อนที่ออก เราจะใช้โค้ดเป็นโค้ดเลขคู่นะครับ ตรงนี้คือข้อมูลหลักที่เราจะต้องจำก่อน นะครับ ส่วนเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายลบหมายความว่า ก้านสูบเคลื่อนที่เข้านะครับ ทีนี้ในการใส่โค้ดแทนอุปกรณ์ที่มีผลในการสั่งให้ลูกสูบเคลื่อนที่เข้านั้นนะครับ เราจะใส่โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดเลขคี่นะครับ นี่คือข้อมูลอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องทราบ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู Signal Flow Diagram ที่เราจะเขียนกันนะครับเมื่อเราได้ Sequence แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเขียนไว้รอก็คือเริ่มต้นการ start นะครับเราก็ทำเป็น ลูกศรในการสั่งงานตามลำดับอย่างนี้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เมื่อเราสตาร์ทวงจรนะครับ สิ่งที่จะต้องทำงานนะครับ เป็นอันดับแรกก็คือสูบหนึ่งเนี่ยเกิดการทำงานใน step ที่หนึ่งครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ บวกก็คือ หนึ่ง เคลื่อนที่ออก เมื่อสูบหนึ่งเคลื่อนที่ออกแล้วนะครับ ปลายก้านสูบหนึ่งนะครับ เราจะนำปลายก้านสูบหนึ่งเนี่ยไปสั่งสัญญาณหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสัญญาณตัวนั้นนะครับ มีหน้าที่ไปสั่งให้เกิดการทำงานใน step ที่สองนะครับ ก็คือสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้า เมื่อสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะให้ปลายก้านสูบหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัว เพื่อให้สัญญาณตัวนั้นนะครับ ไปสั่งให้เกิด step การทำงาน step ที่สามนะครับ นั่นก็คือ สองเคลื่อนที่ออกนะครับ เมื่อสูบสองเคลื่อนที่ออกแล้วนะครับ ปลายก้านสูบสองนะครับ เราจะนำปลายก้านสูบสองเนี่ยไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัว เพื่อให้สัญญาณตัวนั้นนะครับ ไปสั่งให้เกิดการทำงานใน step ที่สี่นะครับ นั่นก็คือสูบสองเคลื่อนที่เข้า นะครับ เมื่อสองเคลื่อนที่เข้าเสร็จแล้วนะครับ ปลายก้านสูบสองนะครับเราก็จะนำปลายก้านสูบสองเมื่อสองเคลื่อนที่เข้าไปแล้วนะครับก็จะไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้สัญญาณตัวนั้นสามารถไปสั่งเริ่มต้นการทำงานใน step ที่หนึ่งใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับตัวสัญญาณต่างๆที่ผมจะใส่เนี่ยนะครับผมจะใส่เป็นโค้ดตัวเลขนะครับซึ่งผมมีวิธีการใส่โค้ดตัวเลขง่ายๆแบบนี้ครับเริ่มต้นครับ โค้ดตัวเลขที่ใส่ในส่วนของการเริ่มต้นสตาร์ทนะครับผมจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับเริ่มต้นก็คือ เริ่มต้นสตาร์ทปุ๊บ นะครับ step ที่หนึ่งนะครับที่ทำงานนั่นก็คือ step ของสูบหนึ่งนะครับผมใส่โค้ดตัวเลขเป็นเลขหนึ่งเลยครับเพราะเป็นเริ่มต้นสูบหนึ่งทำงาน นะครับหลังจากนั้นผมใส่จุดทศนิยมหนึ่งตัว นะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไปเช็คอีกทีนึงนะครับสูบหนึ่งทำงานสูบหนึ่งทำงานยังไงนะครับบวกบวกคืออะไรบวกคือออกนะครับออกเนี่ยเวลาเราใส่โค้ดเราใส่เป็นเลขคู่ดังนั้นเราใส่โค้ดเลขคู่เลยครับหลังจุดเลขคู่ก็เลขอะไรคือเลขสอง นะครับเราพยายามใช้เลขลำดับน้อยก่อนนะครับสอง สี่ หก แปดอยู่ๆเราจะไปใช้แปดเลยก็ไม่ได้นะครับพยายามใช้เลขลำดับน้อยที่ยังไม่ถูกใช้ก่อนนะครับนั่นก็คือเลขสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็จะได้โค้ดออกมาอย่างนี้อ่ะถัดมานะครับเมื่อกี้เริ่มต้นสตาร์ท เป็น step ที่หนึ่งตรงนี้ทำงานนะครับเมื่อสูบหนึ่งก็ที่ออกแล้วนะครับสัญญาณตัวถัดไปตัวนี้นะครับจะต้องไปสั่ง step ที่สองซึ่ง step ที่สองนะครับ step ที่สองสูบที่ทำงานนั่นก็คือสูบหนึ่งครับผมก็เลยเขียนเลขหนึ่งเลย แล้วก็ตามด้วยจุดทศนิยมหนึ่งตัว นะครับทีนี้เราไปเช็คนะครับหนึ่งทำงานยังไงหนึ่งลบนะครับลบก็คือเข้าครับหนึ่งเคลื่อนที่ลบก็คือเข้านะครับการเคลื่อนที่เข้าโค้ดที่เราเขียนส่วนใหญ่เราใช้เป็นเลขคี่ครับดังนั้นตรงนี้เราใส่เลขคี่เลยครับหลังจุดเลขคี่ที่เราใช้นะครับไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับเพราะว่าโค้ดเลขหนึ่งเนี่ยเราจะถูกนำไปใช้เป็นโค้ดของ main valve ไปแล้วนะครับดังนั้นโค้ดเลขคี่ที่เราจะเริ่มต้นใช้คือเลขสาม นะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้โค้ดออกมานะครับเมื่อเราได้โค้ดออกมาแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คต่อเลยนะครับตอนนี้สูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้าแล้วเมื่อสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้าแล้วนะครับสูบหนึ่งจะต้องไปสั่งสัญญาณนะครับสัญญาณอีกหนึ่งตัวซึ่งสัญญาณตัวนี้นะครับจะต้องไปสั่งให้ เกิดการทำงาน step ที่สามนะครับ ครับเรามาดูนะครับ step ที่สามคือสูบที่สองทำงานนะครับ สูบสองผมก็เลยเขียนเลขสองเลยแล้วก็ตามด้วยจุด สูบสองทำงานยังไงนะครับเคลื่อนที่ออกนะครับบวกก็คือออกนะครับเคลื่อนที่ออกโค้ดที่ใช้คือเลขคู่นะครับดังนั้น โค้ดเลขคู่เนี่ยผมจะใส่หลังจุดเลยนะครับเลขคู่คือเลขอะไร เลขสองเอ๊ะเลขสองเนี่ยซ้ำกันไหม ซ้ำนะครับถ้าเลขสองนะครับหรือการเขียนแล้วโค้ดหลังจุดมันมีการซ้ำกัน ควรเปลี่ยนนะครับไม่ควรให้เลขมันซ้ำกันนะครับก็ควรเปลี่ยนเป็นเลขอื่นเช่นเลขสี่ เลขหกอย่างเงี้ยแต่โค้ดตัวนี้เราใช้เลขสองซ้ำได้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโค้ดเลขด้านหน้าไม่เหมือนกัน นะครับถ้าเมื่อไหร่โค้ดเลขหน้าเหมือนกันเนี่ยนะครับ ด้านหลังห้ามเหมือนกันโดยเด็ดขาดเราจะต้องเปลี่ยนทันทีนะครับแต่เคสนี้เรายังคงใส่อย่างนี้ได้ ได้อยู่นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับเรามาไล่วงจรกันกันต่อนะครับ สูบสองเกิดการเคลื่อนที่ออกนะครับเมื่อสองเคลื่อนที่ออกไปแล้วนะครับสูบสองปลายก้านสูบสองจะต้องไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งสัญญาณตัวนั้นจะต้องไปสั่งให้เกิด step ที่สี่ครับซึ่งก็คือ step นี้ step ที่สี่คือสูบที่สองทำงานนะผมเขียนเลขสองเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยจุด สูบสองทำงานยังไงนะครับสูบสองทำงานโดยการเคลื่อนที่ลบก็คือเคลื่อนที่เข้าเนี่ยครับเคลื่อนที่ลบก็คือเคลื่อนที่เข้านะครับโค้ดที่ใช้คือเลขคี่ดังนั้นโค้ดที่เราใช้คือเลขคี่คือเลข สาม นะครับที่เรายังใช้สามที่เราไม่ใช้ห้านะครับที่เรายังใช้สามซ้ำกับตัวนี้อยู่เพราะว่าโค้ดข้างหน้าไม่เหมือนกัน นะครับก็ยังใช้สามซ้ำอยู่นะครับอ่ะถัดไปนะครับเมื่อสูบสองเคลื่อนที่เข้าแล้วนะครับปลายก้านสูบสองจะต้องไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งสัญญาณตัวนี้จะต้องไปสั่งให้สามารถเริ่มต้นการทำงานใน step ที่หนึ่งได้อีกครั้งนะครับซึ่ง step ที่หนึ่งคือการทำงานของสูบ สูบหนึ่งผมก็เลยเขียนเลขหนึ่งเลยนะครับ ทีนี้เราไปเช็คนะครับสูบหนึ่งทำงานยังไงสูบหนึ่งทำงานบวกก็คือออกนะครับบวกก็คือออกอย่างนี้นะครับ เวลาใส่โค้ดคือใส่เลขเลขคู่นะครับดังนั้นตรงนี้ผมจะใส่เลขคู่เลขคู่เลขอะไรเลขสองอ่ะถ้าเราใส่เลขสองเราสังเกตนะครับ สองจุดนี้โค้ดซ้ำใช่ไหมครับเพราะเลขด้านหน้าเหมือนกันถ้าในกรณีอย่างนี้เลขด้านหน้าเหมือนกันเลขด้านหลังห้ามซ้ำ นะครับถ้าเลขสองใช้ไปแล้วดังนั้นตรงนี้ควรเปลี่ยนเป็นเลขสี่ นะครับอ่านี่คือตัวอย่างในการเขียน Signal Flow Diagram แบบง่ายๆนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะประมาณนี้ครับ ตัวอย่างที่สองในการเขียน Signal Flow Diagram นะครับผมก็จะใช้เป็น Sequence นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ บวก สองจุดศูนย์ บวก หนึ่งจุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ ลบอ่าลบนะครับก็คือสูบหนึ่งออกก่อนสูบสองออกตามมาแล้วก็สูบหนึ่งเข้าแล้วก็สูบสองเข้าตามมานะครับผมจะใช้ sequence นี้นะครับเริ่มต้นการเขียนนะครับเราจะใส่สัญญาณต่างๆในการสั่งงานนะครับเราจะใส่เป็นโค้ดนะครับเริ่มต้นโค้ดตัวแรกครับโค้ดในเรื่องของการสตาร์ท เริ่มต้นการสตาร์ทสูบที่ทำงานลำดับแรกคือสูบหนึ่งใส่เลขหนึ่งตามด้วยจุด สูบหนึ่งทำงานเครื่องหมายบวกบวกคือออกใส่เลขคู่เลขคู่คือเลขสองแบบนี้นะครับถัดมาเมื่อ สูบหนึ่งออกแล้วนะครับสัญญาณต่อไปจะต้องไปสั่งให้เกิด step ถัดไปนะครับ step ถัดไปที่จะเกิดขึ้นคือ step ของสูบสองครับใส่เลขสองตามด้วยจุดสูบสองทำงานยังไงบวกบวกคือออกโค้ดที่ใส่คือเลขคู่ ผมใส่สองนะครับใส่สองซ้ำได้นะครับเพราะโค้ดข้างหน้าไม่เหมือนกัน เมื่อสองออกแล้วนะครับสองจะต้องไปสั่งสัญญาณตัวถัดไป ซึ่งสัญญาณตัวถัดไปมีหน้าที่ไปสั่งให้เกิด step ถัดไปครับคือ step นี้ นะครับก็คือ step ที่สาม step ที่สามที่จะเกิดขึ้นคือสูบหนึ่งทำงานครับใส่เลขหนึ่งตามด้วยจุด นะครับหนึ่งทำงานยังไงหนึ่งลบเนี่ยนะครับลบคือเข้าเข้าเวลาใส่โค้ดใส่เลขคี่อ่าเลขคี่คือเลข สาม เลขหนึ่งเราจะไม่ใช้นะครับ เลขหนึ่งเราใช้เป็น main valve ไปแล้วนะครับ เราใช้เลขคี่เนี่ยเราจะเริ่มต้นใช้เลขสามนะครับ เมื่อสูบหนึ่งเคลื่อนที่เข้าแล้วนะครับ สูบหนึ่งจะต้องมาสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสัญญาณตัวนี้มีหน้าที่ไปสั่งให้เกิด step ที่สี่ครับ ซึ่ง step ที่สี่คือการทำงานของสูบสองนะครับ ผมก็เลยใส่เลขสองเลยนะครับ ตามด้วยจุด นะครับ สูบสองทำงานยังไง สูบสองทำงานลบครับ ลบก็คืออะไร ลบคือเข้า เวลาใส่โค้ดเราใส่ไปเลขคี่นะครับ อ่า เลขคี่คือเลข สามนะครับ ยังใช้สามซ้ำได้นะครับ เพราะข้างหน้าไม่เหมือนกัน นะครับ อ่าถัดไปครับ เมื่อสูบสองเคลื่อนที่เข้าแล้วนะครับ สูบสองจะต้องไปสั่งสัญญาณอีกหนึ่งตัว เพื่อให้สัญญาณตัวนี้ไปเริ่มต้นสั่งการทำงานใน step แรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง step แรกคือสูบหนึ่งดังนั้นตรงนี้เราเขียนหนึ่งเลยนะครับ ตามด้วยจุด สูบหนึ่งทำงานยังไง บวก บวกคืออะไร บวกคือออก ออกเราใส่เลขอะไร โค้ดเลขอะไร เลขคู่นะครับ อ่า เลขคู่ ใส่เลขคู่นะครับ เลขสอง แต่เราสังเกตก่อนนะครับ โค้ดซ้ำไหม นะครับ เห็นว่าโค้ดซ้ำนะครับ ด้านหน้าโค้ดเหมือนกัน ดังนั้นด้านหลังห้ามซ้ำ เมื่อสองถูกใช้ไปแล้ว ดังนั้นโค้ดตัวนี้ควรเปลี่ยนเป็นเลขคู่เลขอื่นคือเลขสี่เป็นต้น นะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างในการเขียน Signal Flow Diagram นะครับ